อันนี้ก็บรรยากาศของงานสุโขทัยลอยกระทงนะคะของปีนี้นะคะ ตอนนี้เพิ่งจะสี่โมงเย็นเอง ก็ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นสี่โมงนะคะ แต่เดี๋ยวเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งก็จะเป็นบรรยากาศยามหนึ่งทุ่มนะคะ Now for tourists evening for Thai people Thai people everywhere, every province would like to visit here, especially on twenty-seven. It's like the real day. เนี่ยสวยเนี่ยเขาจัดกันเนาะ จริงๆพรุ่งนี้สวยกว่าวันนี้ไหม
พรุ่งนี้เหรอ
เออ
เอ่อวันที่สวยจริงๆนี่จะเป็นวันที่ยี่สิบสี่
อ๋อพรุ่งนี้วันที่อะไหรวะอ๋อ
คือพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสอง
อ๋อทำไมถึงยี่สิบสี่สวยสุดเพราะ
อ่า full moon ครับ
อ๋อ he informed twenty twenty-fourth is the best day because like a full moon day.
Right.
Yeah.